สวัสดีครับ พบกับช่างแหวงอีกแล้วครับ วันนี้จะมาซ่อม เครื่องซักผ้า แอล จี ด้วยกันครับ น้ำหนักกิโลก็ หกถึงเจ็ดกิโลนี่แหละครับ เครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่ รุ่นของเครื่องซักผ้าก็ นะครับ แอล จี รุ่น ดับเบิลยู พี แปดแปดสอง อาร์ ที ครับ เรามาดูกันครับ ว่า จะเป็นเพราะลูกยางหรือสปริง เดี๋ยวผมขยับ ไปใกล้ๆก่อน จะได้เห็นชัดๆน้ำไหลหยดออกตลอด ไหลออกตลอดเวลาเลยครับ เปิดปิดก็ไม่อยู่ครับ เรามาทำการเปลี่ยนลูกยางและสปริงกันครับ ผม ได้อะไรมาแล้ว เพิ่งไป เข้าอุดรไปเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆมาแล้ว ลูกยางไม่อยู่ น้ำพุ่งออก ลูกยางตายครับ ไม่ทำงาน ทิ้งไปเลย เรามาเปลี่ยนตัวใหม่กันครับ สปริงเก่า ลูกยางเก่า ของใหม่ใส่เลย ครับของใหม่ ใส่เลย เรามาดูกันครับว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่ ผมว่าน่าจะอยู่ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เวลาเพื่อนๆใส่ก็ระวังเกลียวมันหลุดนะครับใส่ต้องให้อย่าให้มันปีนเกลียว ขอบยางจะลงไม่เสมอกัน ถ้ามันเข้าล็อกมันก็หมุนง่ายครับ ครับใส่ตัวดึง ก่อนครับ ตัวดึงเข้าแล้วก็ เปิดน้ำเข้า ปรากฏว่า น้ำไม่ออกสักหยดเลยครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำทิ้งครับ ครับปิดครับ หยุดสนิทครับ หยุดสนิท คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ